ใครที่ชอบดูหนังซีรีส์โดยเฉพาะใน Disney+ Hotstar เนี่ย ดูในมือถือแล้วคิดว่ามันเล็กเกินไปอ่ะ อยากดูจอใหญ่บนทีวี มีวิธีไหนบ้างนะ มาชมกันเลย วิธีดู Disney+ Hotstar จอใหญ่บนทีวีทำยังไงนะ มาดูตามนี้เลยนะครับ อย่างแรกถ้าคุณมี Android TV ก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปโหลดแอปใน Store แล้วก็เข้าใช้งานได้เลย 2. ดูผ่านแอป Disney+ Hotstar บนกล่องทีวี อย่างเช่น Apple TV หรือ Xiaomi TV หรือ Android TV Box ก็ไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็นำมาเชื่อมต่อในทีวีได้เลยนะครับ 3. ดูผ่าน Chromecast เปิดแอป Disney+ Hotstar ได้เลยนะครับ จากมือถือของคุณ หลังจากนั้นคุณก็เลือกหนังซีรีส์แล้วก็ cast ขึ้นไปดูบนจอใหญ่เท่านี้เอง 4. ดูบน Apple AirPlay ติดตั้ง AirPlay บน Smart TV ที่รองรับนะ ก็สามารถ cast จากหน้าจอมือถือ iPhone iPad คุณได้แล้ว 5. เชื่อมต่อทีวีกับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย HDMI อันนี้สัญญาณชัดเจนเลยนะครับ แต่อาจจะมีเบื่อหน่อยอ่ะ เพราะมันต้องต่อสายไปมาลกลุงลัน และก็ต้องเข้าใช้งาน Disney+ Hotstar ผ่านเว็บไซต์นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ใครชอบวิธีไหนก็ไปทำกันได้ หรือถ้าใครยังไม่รู้วิธีติดตั้งใช้งานผ่านบน Android TV สำหรับ Android TV อย่างของผม Sony เนี่ย ผมก็ทำคลิปไว้แล้ว ถ้าอยากสมัคร Disney+ Hotstar ในราคาพิเศษสำหรับลูกค้า AIS เลยนะครับ ก็ไปสมัครได้เลย เดือนละ 49 บาท แถมฟรีอีก 1 เดือนด้วยนะ ข้อมูลทุกอย่างนี้เป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดไว้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชม Disney+ Hotstar ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว